ไปซะเจ้าหมาล่าเนื้อไปไปไม่ต้องมาคอยดูแลพวกข้าไปซะ สวัสดีค่ะ อ่าสวัสดียามเย็นค่ะสองสาวกำลังต่อเลโก้กันอย่างสนุกสนานเลยค่ะ
ก้านกล้วยกับชวาแก้ว
อ๋อต่อก้านกล้วยกับชบาแก้วเหรอคะลูกอาฝากกดติดตามน้องๆไว้ด้วยนะคะพี่สาวน้องสาวแม่ว่าถ้าอย่างนั้นเราไปฟังนิทานด้วยดีไหมแล้วก็ต่อเลโก้ไปด้วยเนาะอ่าถ้าอย่างนั้นไม่รอช้าไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย นิทานเรื่องแรกของวันนี้นะคะเด็กๆนั่นก็คือเรื่องหมาป่ากับแกะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณทุ่งหญ้าแห่งหนึ่งซึ่งมีฝูงแกะได้มากินหญ้าณที่แห่งนี้เป็นประจำทุกวัน โดยที่เจ้าของแกะนั้นจะให้หมาล่าเนื้อมาดูแลแกะแทน โดยที่เจ้าของแกะนั้นไม่รู้เลยว่ามีหมาป่าที่คอยแอบซุ่มดูแกะของเขาอยู่ทุกวัน อยู่มาวันหนึ่งฝูงหมาป่าได้ส่งทูตมาผูกสัมพันธไมตรีกับฝูงแกะโดยทูตหมาป่าเริ่มเจรจากับแกะว่า เจ้าแกะเจ้าแกะ พวกท่านนะรู้หรือไม่ว่าตั้งแต่ที่คนเลี้ยงแกะให้หมาล่าเนื้อมาคอยปกป้องและควบคุมพวกท่านน่ะ พวกท่านก็ไม่ได้ออกไปเที่ยวเล่นในทุ่งหญ้าเหมือนเมื่อก่อนเลยนะซ้ำร้ายเขายังยุยงให้พวกท่านกับพวกเราชาวหมาป่าน่ะเข้าใจผิดกันด้วยนะ เขาใส่ร้ายพวกเราว่าพวกเราน่ะคอยจ้องที่จะทำร้ายพวกท่านซึ่งมันไม่เป็นความจริงเลยนะ เมื่อเหล่าแกะได้ยินหมาป่าพูดเช่นนั้นก็เห็นด้วยจึงได้ตอบกลับไปว่า เฮ้ยจริงด้วยนะหมาป่าตั้งแต่มีหมาล่าเนื้อมาคอยดูแลพวกเราน่ะก็ไม่ได้ออกไปเล่นทุ่งหญ้ากว้างๆเหมือนเมื่อก่อนเลยนะเขาให้อยู่แต่ในบริเวณที่เขาจำกัดเท่านั้นเฮ้ย เมื่อเหล่าแกะเห็นด้วยเช่นนั้นหมาป่าจึงพูดต่อไปว่าหากพวกเราน่ะช่วยกันขับไล่หมาล่าเนื้อออกไปพวกท่านก็จะได้อิสรภาพกลับคืนมานะและพวกเราชาวหมาป่าจะรับรองความปลอดภัยของพวกท่านเอง <laughs> เมื่อแกะได้ยินเช่นนั้นก็หลงเชื่อคำลวงของทูตหมาป่าอย่างสนิทใจดังนั้นพวกแกะจึงเริ่มขับไล่หมาล่าเนื้อออกไป ไปซะเจ้าหมาล่าเนื้อไปไปไม่ต้องมาคอยดูแลพวกข้าไปซะ อะไรกันพวกแกะทั้งหลาย นี่ไม่ดีหรืออย่างไรข้ามาคอยคุ้มภัยให้พวกเจ้าแทนคำสั่งของเจ้านายฮะ หมาล่าเนื้อได้เอ่ยขึ้นดังนั้นเจ้าแกะทั้งหลายจึงตอบไปว่าไปซะไม่มีใครมาทำร้ายพวกข้าหรอกพวกข้านั้นต่างหากที่ไม่ได้รับอิสรภาพอะไรเลยมีแต่เจ้าที่คอยตามดูแลทุกฝีก้าวให้อยู่แต่ในอาณาเขตบริเวณนี้เท่านั้นไปซะไปซะจิ้วจิ้วไป เมื่อเป็นเช่นนี้หมาล่าเนื้อจึงกล่าวตอบพวกแกะไปว่า หากสิ่งที่ข้าทำนั้นทำให้พวกเจ้าอึดอัดนักข้าก็จะไม่อยู่อีกต่อไปพวกเจ้าก็ระวังตัวกันไว้ให้ดีก็แล้วกันสักวันหมาป่าจะมาจับพวกเจ้ากิน ในที่สุดหมาล่าเนื้อก็ได้เดินจากไป เมื่อทุกอย่างเป็นไปตามแผนของหมาป่าทางสะดวกหมาป่าจึงเข้ามาในฝูงแกะและไล่จับแกะกินเป็นอาหารทีละตัวทีละตัว <laughs> วันนี้ที่ข้ารอคอยก็มาถึงแล้วนะทางสะดวกแล้วมาเจ้าแกะเรียงคิวเข้ามาเลยมาข้าจะจับกินให้หมดเลย <laughs> มามา หมาป่าได้เอ่ยขึ้นพร้อมกับไล่กินลูกแกะจนหมดฝูง ไม่นะเจ้าหมาป่าไหนว่าจะไม่ทำร้ายพวกข้าไงอ้อ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเป็นเรื่องยากยิ่งนักที่ศัตรูร้ายจะกลับกลายมาเป็นมิตรที่ดี ต่อไปเป็นเรื่องที่สองของวันนี้ค่ะนั่นก็คือเรื่องม้าแข่งในโรงสีณสนามม้าแห่งหนึ่งที่ได้มีการแข่งขันม้าอยู่เป็นประจำและได้มีม้าตัวนี้ที่มีความสามารถเก่งกาจกว่าใครม้าตัวนี้ขึ้นชื่อลือเชื่องเรื่องคว้ารางวัลมาได้หลายต่อหลายครั้งแล้วซึ่งมันก็ทำให้เจ้าม้าตัวนี้ภูมิใจในความเก่งกาจและความสามารถของตนเองเป็นอย่างมาก <laughs> ข้าช่างภูมิใจในความเก่งของตนเองยิ่งนักในสนามม้าหน้าที่แห่งนี้ไม่มีม้าตัวไหนที่จะได้รางวัลเยอะเท่ากับข้าอีกแล้ว <laughs> เจ้าม้าได้เอ่ยขึ้นด้วยความภาคภูมิใจ แต่เมื่อวันเวลาผ่านไปม้าแข่งก็แก่ชราลงเรื่อยๆจนมันวิ่งไม่ไหวอีกต่อไป เดี๋ยวนี้ร่างกายข้ามันก็ไม่เหมือนเดิมแล้วนะก็เป็นแค่ม้าแก่ตัวหนึ่งจะให้ไปวิ่งในสนามแข่งต่อไปคงไม่ไหวแล้วล่ะ เจ้าม้าได้เอ่ยตัดพ้อให้กับโชคชะตาของตนเองและในที่สุดเจ้าของของมันก็ได้ขายมันให้กับโรงสีข้าวแห่งหนึ่ง ป่ะเจ้าม้าไปอยู่กับเจ้านายคนใหม่นะเจ้าน่ะหมดประโยชน์สำหรับข้าแล้วเจ้าของม้าได้เอ่ยขึ้นเจ้าม้าจึงจำใจจากเจ้านายของมันเข้าโรงสี ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงนะ เจ้าม้าได้เอ่ยตัดพ้อให้กับโชคชะตาของตนเอง เมื่อเจ้าม้าได้มาอยู่กับเจ้าของโรงสีนายใหม่ของมันเจ้าของโรงสีก็ซื้อมันมาใช้งานในโรงสีอย่างหนักโดยมอบหมายงานให้มันลากเครื่องโม่ข้าวทุกวันเจ้าม้าแข็งรู้สึกเศร้าใจและสลดใจในโชคชะตาของตนเองยิ่งนักมันจึงได้คิดว่า เฮ้ยโลกใบนี้มันช่างไม่มีอะไรอย่างยืนเลยจริงๆนะ ครั้งหนึ่งข้าเคยมีชื่อเสียงที่สุดในสนามแข่งม้าอันทรงเกียรติ แต่ตอนนี้ข้ากลับต้องมาวิ่งเป็นวงกลมไปรอบๆเครื่องโม่ข้าวก็เท่านั้น สุดท้ายแล้วด้วยร่างกายของเจ้าม้าที่แก่ชราลงมากและทำงานหนักทุกวันเวลาผ่านไปไม่นานเจ้าม้าก็ตายลงในที่สุดนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเกียรติยศชื่อเสียงเป็นสิ่งที่ไม่จีรังยั่งยืน ต่อไปเป็นนิทานเรื่องสุดท้ายของวันนี้ค่ะนั่นก็คือเรื่องหมาป่ากับคันธนู กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณป่าแห่งหนึ่งได้มีนายพรานผู้หนึ่งถือคันธนูคู่ใจออกไปล่าสัตว์ในป่า อ่าวันนี้ขอให้เป็นวันที่ดีของข้านะ <laughs> เข้าป่าล่าสัตว์ดีกว่า <laughs> นายพรานได้เอ่ยขึ้นพร้อมกับถือคันธนูคู่ใจ และเมื่อนายพรานเข้าป่าไปได้ไม่นานก็ได้เจอแพะหนึ่งตัวเขาจึงได้ง้างคันธนูขึ้นเพื่อที่จะยิงแพะ นั่นไงเหยื่อของข้ามาแล้วเจ้าแพะ <laughs> นายพรานได้คิดในใจพร้อมกับปล่อยลูกธนูไปที่เจ้าแพะทันที โอ้ยโอ้ และแล้วเจ้าแพะผู้โชคร้ายก็ได้สิ้นใจลงนายพรานจึงได้แบกมันขึ้นบ่าและจะเดินทางกลับบ้าน วันนี้ไม่กลับบ้านมือเปล่าแล้วนะได้แพะหนึ่งตัว <laughs> กลับบ้านดีกว่าค่ะ แต่ระหว่างทางนั้นนายพรานก็ได้พบกับหมูป่าตัวหนึ่งเข้า โอ้หมูป่าวันนี้ข้าโชคดียิ่งนัก ข้าปล่อยเจ้าผ่านไปไม่ได้นะเจ้าหมูป่า <laughs> ไปมาเป็นเหยื่อของข้าดีกว่า ว่าแล้วนายพรานก็ได้วางแพะลงและยิงธนูใส่หมูป่า แต่เหตุการณ์ครั้งนี้กลับไม่เป็นอย่างที่นายพรานคิดเมื่อลูกธนูยิงเข้าที่หมูป่าแต่หมูป่านั้นไม่ได้ตายอย่างที่นายพรานตั้งใจมันได้ฮึดสู้และตรงเข้ามาขวิดนายพรานด้วยเขี้ยวอันแหลมคม โอ้ยโอ้ยเจ้าหมูป่าอย่าอ้อ เสียงนายพรานร้องดังลั่นสุดท้ายแล้วนายพรานก็ถึงแก่ความตายไม่นานนักหลังจากนายพรานเสียชีวิตลงเจ้าหมูป่าก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวและตายลงเช่นกัน เจ็บเหลือเกินโอ้ เพียงครู่เดียวเท่านั้นก็ได้มีม้าป่าตัวหนึ่งเดินผ่านมาพบศพของแพะนายพรานหมูป่าและคันธนูเจ้าม้าป่าดีใจอย่างมากพร้อมกับพูดขึ้นว่าโอ้โหคันธนูนี้มันช่างวิเศษจริงๆนะดูสิว่ามันบันดาลอาหารให้ข้ามากมายแค่ไหน <laughs> เมื่อหมาป่าพูดจบมันก็ได้หยิบคันธนูขึ้นมา ไหนไหนไหนดูสิคันธนูวิเศษ <laughs> เอ๊ว่าแต่ว่ามันใช้อย่างไรนี่ฮะเจ้าหมาป่าได้พูดขึ้นพร้อมกับพยายามขึงสายธนูให้ตึงแต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเจ้าหมาป่าได้ยิงลูกศรเข้าที่ท้องของตนเอง สุดท้ายแล้วเจ้าหมาป่าก็สิ้นใจตายในทันทีนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความโลภและความเขลาทำให้พบจุดจบที่น่าเวทนา สองสาวจ๋านิทานจบแล้วเอาโห <laughs> ฝากกดติดตามน้องๆไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะแม่มีนิทานสนุกๆมาแบ่งปันแบบนี้อีกนะอ่ะสองสาวบ๊ายบายค่ะ จุ๊บๆสวัสดีค่ะ